สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำทิพย์จะพามาเที่ยววัดกู้ วัดกู้หรือวัดพระนางเรือล่ม ตั้งอยู่ที่เลขที่ 57 หมู่ 5 ซอยสุขาประชาสรรค์ 2 ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วัดกู้จัดได้ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ประมาณปี 2295 เล่ากันว่าผู้สร้างคือพญาเจ่ง เป็นชาวมอญที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่เกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี จึงจะเห็นได้ว่าศิลปะตามผนังจะเป็นแบบผสมผสานแบบศิลปะของชาวมอญ จากประตูทางเข้าด้านขวามือ ตึกแรกจะเป็นวิหารใหม่ของวัดกู้ ข้างในจะมีหลวงพ่อสำเร็จเป็นพระประธาน ข้างในพระวิหารเป็นหินอ่อน เปิดให้นมัสการทุกวัน โดยสามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง ถัดจากพระวิหารไปข้างหลัง จะเป็นพระอุโบสถเก่า ซึ่งเป็นโบราณสถานที่กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2541 พระอุโบสถเก่าเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฐานของโบสถ์แอ่นโค้งคล้ายเรือสำเภา เป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย ภายในผนังโบสถ์เป็นจิตรกรรมที่เขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มอญ แต่ตอนนี้ภาพเขียนสีเสื่อมโทรมและเลือนลางมาก เพดานของพระอุโบสถเก่าเขียนเป็นรูปลายดอกไม้ สำหรับพระประธานในพระอุโบสถเก่านั้น ชื่อว่าหลวงพ่อปรารถนา ท่านสามารถขอพรจากหลวงพ่อได้หนึ่งอย่าง ทางด้านซ้ายมือจากทางเข้าเป็นพระวิหาร เป็นพระนอนองค์ใหญ่หรือพระพุทธรูปปางไสยาสน์ พระพุทธรูปปางไสยาสน์หน้ากว้าง 4 เมตร ยาว 37 เมตร อายุหลายร้อยปี ประดิษฐานที่พระวิหาร เปิดเป็นแบบโล่ง ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่สันนิษฐานว่าสร้างพร้อมกับวัด วัดกู้เดิมมีชื่อว่าวัดท่าสอนหรือวัดหลังสวน เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา วันที่ 31 พฤษภาคม 2423 ขบวนเรือพระที่นั่งของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เกิดอุบัติเหตุล่มในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในขณะนั้นทรงตั้งพระครรภ์เจ้าฟ้าได้ 5 เดือน ในคราที่เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปยังพระราชวังบางปะอิน เป็นเหตุให้สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สวรรคต สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรรณาภรณ์เพชรรัตน์สิ้นพระชนม์ ด้านหลังของพระพุทธรูปเป็นที่เก็บเรือพระที่นั่งของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ที่อับปาง ซึ่งชาวบ้านได้กู้ขึ้นมา ชาวบ้านจึงเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดกู้ และเรียกสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ว่าพระนางเรือล่มมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภายในบริเวณของวัดกู้ยังมีศาลของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์หรือพระนางเรือล่มที่ชาวบ้านร่วมใจตั้งศาลขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่า สถานที่นี้ได้กู้พระศพของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ขึ้นมา ด้านหลังของวัดมีตำหนักของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจำลองแบบมาจากศาลาจตุรมุขของพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์ที่พระราชวังบางปะอิน ซึ่งเป็นที่โปรดปรานมาก ภายในพระตำหนักจำลองนี้มีรูปปั้นของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้สักการะกราบไหว้บูชาอีกด้วย